Toyota Alphard คันนี้บอกตรงๆเลยว่าผมประมูลมาครับ Alphard ไฮบริดนะฮะปี 2018 E4 เบาะมิกกี้เมาส์สีดำ รถคันนี้มีอายุ 6 ปีแล้วแต่เลขไมล์ใช้ไปแค่ 70,000 กิโลเท่านั้น รับประกันไมล์แท้ด้วย ออกห้าง 3 ล้านไปปลายๆวันนี้ 2,199,000 บาท กับเลขไมล์ 70,000 กิโล ใครหาอยู่บอกได้เลยว่าคันนี้สภาพดีจริงครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยประมูลมาก็ประมูลมานะฮะเนี่ยฮะแต่กว่าจะได้มาเนี่ยต้องยกมือนะฮะแข่งขันกันหลายรอบนะฮะเพราะว่าคันนี้เป็นรถสวยเลขไมล์น้อยนะฮะเข้าศูนย์เนี่ยทุกระยะเลยไมล์ 70,000 โลเนี่ยเข้าศูนย์ทุก 10,000 กิโลเลย ผมเช็คจากประวัติล่าสุดเนี่ย รถคันนี้เป็น grey market นะฮะนำเข้าจากอีตันนะครับ dealer อีตันแต่เขาเข้าศูนย์ toyota ทุกระยะเลย ผมเช็คล่าสุดเข้าเมื่อเดือนที่ผ่านมาวันที่ 22 นี้เท่านั้นเองนะฮะเรียกว่าประวัติเนี้ยบเลย ไม่เคยเคลมใดๆมาด้วยนะท่านผู้ชม ออกห้างก็ 3 ล้านกว่านะครับ วันนี้ 2,199,000 บาทกับเลขไมล์ 70,000 กิโล เป็นฮอนด้า สับสนละ Toyota Alphard นะฮะ 2.5 HV E4 นะครับปี 2018 ขับ 4 นะฮะ สีดำ ไฟหน้าสวยงามครับ เป็น LED มีไฟ Daytime ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential นะฮะ วิ่งเลยเห็นไหมครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะฮะ เขาเรียกว่า Transformer นะฮะ มีสัญลักษณ์นี่ฮะ บ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ เลขทะเบียน 7กไก่ฮนกฮูก 4381 กทม ริ้วรอยมีนะท่านผู้ชมเห็นไหม สะเก็ดหินต่างๆเนี่ยนะฮะ รถสีดำด้วยมีอยู่แล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ จะคงสภาพนี้ไว้เลย นะครับ ห้องเครื่องผมเนี่ยนะฮะน็อตไม่ขยับอยู่แล้ว นะครับ ให้ดูได้เลยเนี่ยน็อตไม่ขยับ ไม่แกะไม่ถอดใดๆมาก่อน รถคันนี้เกรด A เนี่ยตาปั๊ม toyota ก็ยังอยู่เห็นไหมครับ เครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทอยู่นะฮะ เดินนิ่งๆเรียบๆเลย เห็นไหมฮะท่านผู้ชม body สวย คันนี้เกรด A ครับ ไมล์น้อยด้วย มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะ ไปแบบเร็วๆล้อแม็กอลอยนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับยางดันลอปนะฮะ ใช่ไหม ยางดันลอป ซีรีส์ของยาง 225/60 R17 ยางปีใหม่มากเลยนะท่านผู้ชมดอกลึกๆเลย ยางปี สัปดาห์ที่ 14 ปี 2023 นะฮะก็ยังใช้ได้อีกเป็นปีเลยครับ มีสัญลักษณ์ไฮบริดกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะโครงสร้างเนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมเรารับประกันอยู่แล้วนะฮะแต่ผมจะไม่ได้แกะนะในคลิปนี้ให้เห็นโครงสร้างเลยนะครับนี่แผ่นเพจ เห็นไหมครับ สีดำๆนะฮะเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะใครอยากเช็คประวัติเนี่ย stop ภาพไว้ได้เลยนะ stop ภาพไว้ได้เลยนะฮะจะเห็นเลขเครื่องเลขถังเมื่อสักครู่นี้โทรเช็ค Toyota ได้เลยนะผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาผมไม่กังวลใดๆอยู่แล้วเพราะผมเช็คก่อนซื้อนะครับถึงจะประมูลมาก็ตามนะครับนี่ฮะเบาะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะสภาพเนี่ยโอเคเลยไม่ขาดนะปรับไฟฟ้านั่งสบายอยู่แล้ว นะฮะหลังคาสลูป2ตอน จอทีวีดวงใหญ่จอใหญ่นะฮะแอร์ออโต้ เห็นไหมครับ เบาะเนี้ยบเลยนะฮะเบาะหลังก็เนี้ยบเลย นะครับประตูสไลด์ซ้ายขวาเห็นไหมฮะนี่ สไลด์ไฟฟ้าด้วยนะฮะท่านผู้ชม โอเค ถัดมาด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายก็มีสัญลักษณ์นะฮะ Alphard นะครับ Hybrid Synergy Drive E4 ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมีสปอยเลอร์ shark fin นะครีบฉลามด้านบนเปิดฝาท้ายขึ้นมา ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะ เนี่ยของผมน็อตจะเดิมนะฮะท่านผู้ชมไม่แกะไม่ถอดนะฮะโครงสร้างสวย ให้เห็นกันแบบชัดๆไปเลยนะครับ เวลาปิดก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้านี่ท่านผู้ชม โอเคให้เห็นรอบคันไปเลยนะเราจะเดินดูรอบคัน นะครับมาแถบด้านขวาของตัวรถ เปิดอีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะประตูสไลด์ทางขึ้นยังใหม่อยู่เลยนะสภาพดี เห็นไหมฮะท่านผู้ชม เนียบเลยหลังเบาะเห็นไหมฮะกระเป๋าจิงโจ้ ใหม่มากนะฮะเบาะสีเบจ หลังคาก็ไม่มีรอยเจิมรอยยันมาดูเบาะผู้ขับขี่ นะฮะกระจกไฟฟ้าเห็นไหมครับ มี memory seat ของเบาะไฟฟ้า3ตำแหน่งจดจำ นะครับเบาะปรับไฟฟ้าท่านผู้ชมดูปีกเบาะดิ ไม่ทรุดนะรถ6ปีหนังเดิมด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะหุ้มหนังตัดด้วยลายไม้หนังเดิม ลายไม้ไม่แตกเห็นไหมรถจอดในร่ม นะครับ push start ไมล์ 73,000 ดูสิ รับประกันไมล์แท้นะ คอนโซลหน้าจอเห็นไหมฮะ เกียร์อัตโนมัติเบรกมือไฟฟ้าเบาะอุ่นเบาะเย็นมีให้ครบคัน นะครับ พี่เปิดสลูปอยู่ด้านบนกระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัติคอนโซลใหม่ นะครับ โอเคนี่คือรถสวยคัดสภาพเกรด A เลยนะครับท่านผู้ชม ผมการันตีแบบนี้นะฮะสำหรับเจ้า Alphard คันนี้ รับประกันว่าไม่ชนหนัก ไม่ชนเบาไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเลขไมล์แท้ระบุในสัญญาซื้อขายได้เอารถคันนี้ไปตรวจสอบศูนย์ toyota ก่อนได้ก่อนตัดสินใจทุกสาขาเพราะว่ามันออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วโทรมาขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังหน้าเล่มทะเบียนเอาไปตรวจสอบเอาไปเช็คประวัติก่อนไม่มีปัญหาหรือจะจ้างบริษัทรับจ้างดูรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์เนี่ยก็สามารถที่จะทดลองขับได้บนถนนจริงโดยไม่ต้องจอง ย้ำเตือนกันอีกครั้งว่าผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาและชัดเจนไม่กังวลใดๆเลยในคำพูดของตัวเอง หากจะเอากันแบบง่ายๆเลยพูดอะไรไปก็บันทึกคลิปเก็บไว้ได้เลยนะครับเพราะนั่นคือการรับประกันจากผมอยู่แล้ว step ต่อไปเดี๋ยวจะพาเจ้า Alphard คันนี้ไปทดลองขับบนถนนจริงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสักหน่อยครับ ออกถนนจริงนะฮะท่านผู้ชมกับเจ้า Alphard 2.5 Hybrid E-FOUR นะฮะปี 2018 นะครับสีดำ โอเคนะฮะบนถนนจริงเส้นกาญจนาภิเษกนะครับ รถเพิ่งได้ตัวมานะฮะ โอ้กว่าจะได้ตัวมาก็ต้องแข่งขันนะฮะ ผมเชื่อว่าผมซื้อแบบเนี้ยแข่งขันกับเขาเนี่ยแล้วเราได้รถไมล์น้อยได้รถเกรด A แบบเนี้ยก็ไปง่ายเพราะว่าทุกวันนี้คนที่โทรมาถามนะฮะสนใจรถเนี่ยก็อย่างแรกเลยที่เขาจะต้องถามนี่ก็คือ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าใครๆก็อยากได้ไมล์ไม่เยอะ นะฮะอยากได้รถไมล์น้อยรถไมล์น้อยมันก็ยืนยันในตัวมันอยู่แล้วว่าสภาพต้องดี นะครับใช้งานไม่เยอะ มันแปลไกลๆว่ารถไม่ช้ำนั่นเองนะครับท่านผู้ชม คันนี้เป็นสีดำนะครับ ออกห้างป้ายแดงเนี่ยนะฮะนำเข้าโดยศูนย์อีตันนะครับก็เป็นศูนย์นำเข้ารถ MPV นะฮะรถตู้ MPV หรูๆแบบนี้นะฮะ ที่มีชื่อเสียงนะฮะเบอร์ต้นๆของประเทศไทย อยู่แล้วนะครับ ออกห้างก็3ล้านไปปลายแหละตัวนี้นะครับ วันนี้เหลือ 2,199,000 บาทกับ เลขไมล์ 70,000 กิโลบอดี้สวยนะครับน็อตไม่ขยับ ตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นรถตู้ หรูหรานะฮะใช้คำนี้เลยนะครับช่วงล่างดีนะฮะมีความนิ่มนวลเนี่ยฮะผมนั่ง ฟีลลิ่งได้เลยนะฮะทัศนวิสัยในการมองกว้างมาก นะครับมองได้ไกลเลยรถค่อนข้างสูง กระจกซ้ายขวามองได้ชัดเจนพวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือนะฮะ กำมิดเลยนะครับเบาะนั่งสบายตำแหน่งของที่วางเท้าเนี่ยผมชอบ นะครับเท้าซ้ายวางได้ดี นะครับ แอร์เย็นนะครับ Toyota ในแอร์เขาเย็นอยู่แล้วระบบความปลอดภัยนะฮะต่างๆมีมาให้ครบแอร์แบ็กนะฮะ หน้าจอนะฮะแอร์ออโต้นะครับเบรกโฮ EV Mode ปุ่มกันลื่นไถลปุ่ม Eco Mode เบาะอุ่นเบาะเย็น หลังคาก็สลูปกระจกมองหลังก็แบบตัดแสงอัตโนมัติสภาพวัสดุเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่มากๆเลยนี่แค่เพิ่งเข้านะ ผมยังไม่ได้สปานะท่านผู้ชมยังไม่ได้ชง ยังเนี้ยบขนาดนี้เลยถ้าชงแล้วเนี่ยเนี้ยบกว่านี้แน่นอน นะฮะพลาสติกหน้าจอยังไม่ได้แกะเลยนะฮะเป็นจอของ Pioneer ลายไม้ นะครับครบครัน โอเคช่วงล่างดีไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอม นะครับขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสาร นะฮะเงียบ เป็นรถนุ่มนวลอยู่แล้วนั่งสบายเบาะมิกกี้เมาส์ด้านหลัง นะฮะคุณพ่อคุณแม่มีครอบครัวใหญ่ๆ นะครับวันนี้เป็นมือสองราคาไม่แรงเลย นะครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ยังได้ครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนี่คือรถยนต์มือสอง นะครับถ้าจะซื้อแบบให้คุ้มค่าก็ควรที่จะต้องดาวน์สูงๆเข้าไว้และผ่อนให้น้อยปี ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมว่าดอกเบี้ยรถยนต์มือสองมีอัตราที่สูงกว่าป้ายแดง นะครับผมก็นำเสนอวิธีการเช่าซื้อที่ผมคิดว่ามันคุ้มค่านะฮะเนี่ย นะครับลองแบบธรรมดานะฮะประมาณ100นะฮะ เราจะไม่ลองรถเร็วแล้วนะฮะเพื่อความ ปลอดภัยนะฮะ แล้วจะได้ไม่ดราม่าด้วยนะฮะพี่ นิธิท่วมปฐมนะฮะดราม่าไปนะครับก็เขาขอโทษแล้วนะใช่ไหมเขาทำคลิปขอโทษแล้วก็ คนไทยให้อภัยอยู่แล้วนะครับผิดแล้วรู้จักขอโทษ นะครับคนเราผิดพลาดกันได้ผมเชื่อแบบนั้นนะฮะ ต่อไปผมจะไม่ขับรถเร็วในการรีวิว <laughs> คันนี้สภาพดีครับท่านผู้ชมใครสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0915577695 คันนี้อยู่ไม่นานหรอกไมล์ขนาดนี้นะไมล์น้อยแค่นี้นะสภาพแบบนี้ด้วยนะหารุ่นนี้อยู่คิดง่ายๆเลยถ้ามาดูคันนี้ผมพี่หนีผมไม่ออกคุณหนีผมไม่ออก confirm ครับ ปิดคลิปนอกสถานที่หน่อยนะฮะมาลองรถแล้วก็เดี๋ยวมาปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับสมรรถนะดีนะครับโครงสร้างสวยภายในสะอาดเรียบร้อยการขับขี่ดีไม่มีปัญหาใดๆเลยเรียกง่ายๆว่ามาซื้อคันนี้ของผมไปเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ต่อได้เลยนะครับเข้าศูนย์ Toyota ต่อได้เลยประวัติเขาอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ รับประกันว่าจะอยู่ไม่นานนะฮะด้วยไมล์ขนาดนี้นานๆจะเจอสักทีหนึ่งนะครับลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมนะครับ 0915577695 เบอร์ส่วนตัวอยากได้ต้องรีบโทรครับของดีอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับมาเจอกันก็ต้องเจอรถเจ๋งๆนะเจ๋งๆแบบนี้ครับ